สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ เจอกันกับ Identity V นะคะ วันนี้เราอยากจะมาเล่นตาบอดมากๆ ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วนะคะ ขอหมอบก่อนเหมือนฮันจะมาแถวนี้นะคะ เอิมยังไงยังไงยังไง หมอบหมอบหมอบ ทุบไม้เท้าไปทีหนึ่งโอ้อยู่ตรงนู้นเนาะ ยังหมอบอยู่นะกลัวเนาะ <coughs> เขาบอกว่าทุกอย่างช้าหมดเดี๋ยวเรามาดูว่าตาบอดเป็นยังไง โอ้เพิ่งเห็นว่า มีออร่าสีเขียวที่ไม้ด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยว่าเขาเป็นยังไงเนาะ เรามาถอดเครื่องนี้แล้วกันเพราะฮันอยู่ตรงนู้นเนาะ นับถอยหลังกี่วิไม่เท้าลืมดู ถอดไปก่อนไหนดูซิถอดเร็วแค่ไหน อ๋อเวลาถอดจะสงบนิ่งขนาดนี้มืด ขาวดำเลยนะคะ คือแบบ มีสมาธิในการถอดชุดน้องน่ารักเห็นปะ จริงๆแล้วฮันก็ต้องมาเอาตาบอดก่อนนะ เพราะว่าตาบอดค่อนข้างที่จะบอบบาง รู้สึกคันคอยังไงบอกไม่ถูก <coughs> ฝนตกไหมคะว่าน้องๆฝนตกไหมคะ ที่นี่ฝนตกเนาะ อ่านเคาะไปทีหนึ่ง ฮันยังอยู่นู่นนะ ยังใจเย็นอยู่ค่ะ ถอดไปก่อน สาวน้อยล้มไปแล้วค่ะ วันนี้มีสาวน้อยหมอนักบวชหญิงนะคะ แล้วก็หญิงตาบอดค่ะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ ฮันเป็นฝันร้ายนะคะ ฝันร้ายจริงๆค่ะ มาแล้วค่ะ หัวใจเต้นแรงนะคะ ฝันร้ายเลยนะ โอ้ย ก็ถือว่าเดินช้าไหม ก็ดูปกตินะ จังหวะนี้แหละปึ๊บ โอ้โห ข้ามช้ามาก โอ้โห บิงมาเลยนะคะ บิงมาเลยนะคะ โอ้ผู้ล่าคือจะเอาให้ได้เลยนะคะ เจ๊สวยดี ใส่แว่นด้วยน่ารัก ผมสั้น ยากอะทุกคน โอ้พับไม้ โอ้โห พับไม้ โอ้ยไม่ไหวทุกคน ขนาดนี้เลยเหรอ ดิ้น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 โอ้ยอย่างนี้สู้เขาไม่ได้หรอกเนี่ย โอ้ยเนาะ ไหนลองแปะไปทีนึงสิ ไฟฟ้าช็อตไม่สวยอะแปะอีกที จะซีเรียสเรื่องสติกเกอร์นะ โอ้ยไม่สวยอะ มันเป็นโขดหินไง แปะไม่โดนหมอจะมาช่วยหมอบอก ไปชุบชุบชุบ จะไปไหนเนี่ย ตอนนี้หลงทิศแล้วทุกคน ไม่รู้ตัวเองอยู่ทิศไหนแล้วเนี่ย จำไม่ได้เลยอะพอมันเป็นภาพขาวดำอะนะ ตีไปแล้วหนึ่ง ฝนตกแล้วง่วงนอนนะทุกคน ดิ้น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  นั่งทีนี้ก็ตายแล้วนะคะ อีกทีหนึ่ง ใครจะมาช่วย เห็นหมอฮิวตัวเองอยู่ตรงนู้น ค่อนข้างที่จะมืดจริงค่ะ ไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ยาก โอ้ยหมอจะล้มไหมเนี่ย โดนตีไปแล้วอะ <coughs> ไปวิ่งเข้าไม้นี่ดีกว่า พับไม้เลยไม่สนใจ อึ๊บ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 มองหลังก็ไม่ได้แล้วกลัว ฮึชึบฮึชึบฟาดไปทีนึงฮึชึบฮึชึบ ฮ่าจังหวะนี้ ไม่เหลือ โอ้ยทุกคน ใครมาวิ่งอยู่แถวนี้เอานักบวช มาก่อกวนไง มาก่อกวน มาก่อกวนให้เราฮิวเร็วขึ้น ซึ่งซึ่งให้ให้เราฮิวแล้วก็วิ่งขึ้นได้ อ๋อแต่หมอวิ่งได้แต่เราก็ไม่สามารถนะทุกคน <coughs> อีกตาหนึ่งแล้วกัน มันรู้สึกข้องใจทุกคนนี่มันแพ้แล้วเนี่ย แพ้แล้วดิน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 ไปแล้ว มาขอเล่นอีกเกมหนึ่งนะ ทุกคนอีกสักเกมหนึ่งนะ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ อืมมืดมาก ขอไม้เท้าไปทีสิ หมุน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  ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ อัศวินอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนรู้ชื่อไหมจำไม่ได้อะนั่งหมอบเข้าไปทางนู้นแล้วก็ไปอีกทางนึงนะ เพราะว่าเราสู้อะไรเขาไม่ได้เลยทุกคน เราสู้อะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆ เราต้องยอมแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง <laughs> สู้อะไรไม่ได้เลย เครื่องนี้จงเป็นของฉัน ชายผู้มีโชคนี่ตั้งใจหรือว่าไม่กด เราติดสติกเกอร์ไปแล้ว วันนี้มีแม่มดสาว คนเฝ้าสุสาน หญิงตาบอด แล้วก็ชายผู้มีโชคนะคะ จะรอดไหมคะ เกมเมื่อกี้ไม่รอด เกมนี้จะรอดไหมคะ ไม้เท้าเริ่มได้อะนะ เคาะไปทีสิ เอ้า วิ่งมาถึงนี่กันแล้ว ไม่ได้การละ ล้มไปแล้ว จะช่วยไหม ไม่ได้ เราไม่ใช่ทหารรับจ้าง เราไปช่วยไม่ได้ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะพี่พา อืม จะมีคนมาช่วยไหมเนี่ย ชายผู้มีโชคไม่มีปงไม่มีปืนกับเขาเลยเหรอ เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง ไปตรงไหนดี ย้อนกลับไปที่เครื่องนู้น เฮ้ย ย้อนไปดีเหรอ กลับมาเครื่องเดิมนี่แหละ ฮันยังวนอยู่แถวนู้นเนาะ กุลาชัยบิงนะแม่มดสาวโดนไปอีกหนึ่ง แต่ตรงนี้เห็นชัดดีอะกองไฟมาบังปกติมองไม่ค่อยเห็น เขาก็จะไปอุ้มชายผู้มีโชคทุกคน ดูแลสุขภาพมาด้วยนะทุกคนว่าพาไอเฉยเลยเนี่ยจะไม่สบายไหมเนี่ย คันคออ่ะ มันจะมีน้ำมูกด้วยโอ้ตายอะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โดนฝนไปนิดเดียวเองนะ ละอองฝนนิดเดียว ต้องรีบไปสระผมแล้ว เอาเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องแล้วทุกคน ไปไหนดีไปเครื่องไหนดี ไปเครื่องไหนดีชายผู้มีโชคตายแล้ว ต้องตายแล้วแน่ๆ ไปเครื่องนู้นแหละ อุ้ยผู้ล่าสลับสกินละ ไป เร่งถอดรหัสละ แม่มดสาวยื้อเก่งอยู่เนี่ย ไหนฮันอยู่ไหนฮันอยู่ไหนโอ้ยังอยู่นู่นอยู่ คนเฝ้าสุสานมาแล้ว ยังเล่นได้อยู่แสดงว่าไม่เครียดนะคะไม่ตึง โอ้ยื้อได้นานอ่ะ เนี่ยถ้าเพื่อนยื้อได้นานนี่มันดีมากเลยนะทุกคนมันก็จะมีเวลาให้เราได้ปั่นไง กด skill skill check นี่คือเป๊ะมาก โอ้ฟาดผู้ล่าด้วยแผงไม้ เก่งอะ เตรียมแล้ว คืออย่าลืมว่าตาบอดถอดไวนะทหารรับจ้างถอดช้า ลืมส่วนนี้นี่คือแย่เลยทุกคน เตรียมเครื่องแล้ว เตรียมจะจุดแล้วนะทีนี้แหละจุด ไป เดี๋ยวไปขอดูฮันก่อนนะว่าฮันจะวิ่งมานี่หรือเปล่า ฮันอยากได้สองอยากได้หนึ่งหรือฮันยังจะสู้กันต่อ เอิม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 เอาไงดีเอาไงดีทุกคน อ่ะประตูห้าสิบเจ็ดแล้วไปนี่ดีกว่า เออเออเอาไปดีกว่าเผื่อเขามีหลุมตรงนู้น ไปไปดูแม่มดสาวต่อยื้อไม่ได้แล้วขอโทษแล้วนะ โอ้ไปดูไม่ได้แล้วยอมแพ้ไปแล้วทุกคนกดไลค์กดไลค์กดไลค์ ก็โอเคนะ ตาบอดเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่เคยเป็นแบบเอ่อ เมมพวกถอดรหัสก็อาจจะยากนิดนึงนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะยากเลยล่ะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะยากเลยเนาะโอเคถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากให้เล่นอะไรอีกแล้วก็ดีใจนะทุกคนบอกว่า Papapha เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นเกมนี้นะคะ ไงคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บ